สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา test ระบบกล้องตัวนี้นะครับเป็น Canon นะครับ IXUS 115 HS นะครับกล้องตัวนี้ก็ ทำงานเต็มระบบนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่ากล้องมีตำหนิหน่อยนะครับ body ก็จะมีริ้วรอยตามใช้งานนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกตำหนิไปทีละจุดนะครับก็จะมีสายคล้องข้อมือนะครับให้นะครับจะไม่มีแบตเตอรี่กับ memory card ให้นะครับ อันนี้ผมก็ เอามาลองให้เฉยๆนะครับ ก็จะใช้เป็นแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ NBCL นะครับ แล้วก็มีใช้ Memory Card เป็นตัวนี้นะครับเป็น SD Card นะครับ ไม่ได้แถมให้นะครับเพื่อนๆมีแต่ตัวกล้องกับสายคล้องข้อมือให้นะครับ ตำหนินะครับก็นะครับ จอนะครับจะมีรอยร้าวนะครับตรงด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ขอบจอจะมืดนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เวลาซูมเยอะๆนะครับจะ เห็นฝุ่นนะครับเป็นบางๆอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปภาพประกอบที่ได้จากกล้องนะครับว่าได้รูปภาพประมาณไหนนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆลองดูนะครับก็การซูมเข้าซูมออกนั้นก็ปกติดีนะครับ กดถ่ายได้นะครับ แฟลชยิงติดปกตินะเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวจะใช้ โหมด P นะครับแล้วก็จะลองเปิดแฟลชไว้นะครับ เปิดแฟลชแล้วก็จะลองยิงแฟลชให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ ส่วนถัดมาก็จะพามาดูที่โหมดการถ่ายวิดีโอนะครับก็กดเข้าไปตรงสีแดงได้เลยนะครับ กล้องก็จะเริ่มอัดวิดีโอเลยนะครับสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับในการถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้าถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วนะครับเราก็ กดที่ปุ่มสีแดงเหมือนเดิมนะครับกล้องก็จะบันทึกให้นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับกล้องกำลังบันทึกให้ตอนนี้ก็จะเป็นปุ่มดูรูปภาพนะครับก็จะเป็นรูปภาพที่ เราถ่ายไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมก็ไปถ่ายมาเพิ่มเติมได้แล้วครับเดี๋ยวจะลงรูปเพิ่มเติมให้นะครับว่าได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับกดเข้าไปก็จะสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับเพื่อนก็ลองเอาไปตั้งค่าดูนะครับ พวกตั้งค่าวันที่ตั้งค่าภาษานะครับ ถ้าจะกลับมาโหมดถ่ายรูปกดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆนะครับ ส่วนถ้าจะปรับโหมดต่างๆก็มาปรับตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะปรับไปทางขวามือก็จะเป็นโหมด auto นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าจะปรับมาทางนี้ก็จะเป็นพวกเข้าสู่โหมดที่เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็จะมีพวกโหมด P นะครับโหมดถ่ายบุคคลนะครับอันนี้เป็นโหมดถ่ายบุคคลนะครับ เยอะหลายโหมดเลยนะครับสำหรับลูกเล่นกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก AWB นะครับก็จะมีโหมด Goodie ในนี้ด้วยนะครับ ก็จะได้โทนสีเหลืองๆอุ่นๆนะครับสำหรับโหมด Goodie นะครับในนี้ก็จะมีเฉดสีต่างๆอีกนะครับแล้วก็มีเฉดสีเป็นเฉดสีฟิล์มด้วยนะครับก็ ที่เขาเรียกกันว่าโหมดฟิล์มนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดตรงไหนขาดตกบกพร่องไปนะครับพูดตรงไหนไม่ชัดเจนเพื่อนๆก็สามารถ เข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน YouTube หรือว่าใน Google ก็ได้นะครับ สำหรับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ